บุ๋มปนัดดา เผยโฉมหน้าผู้ใหญ่ใจดีรับขวัญน้องอาเธอร์หนึ่งล้าน ทำเอายิ้มแก้มแตกสำหรับบุ๋มปนัดดาวงศ์ผู้ดี คุณแม่ลูกสามและพิธีกรมากความสามารถ ที่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ภาพที่มีผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งนำเงินกว่า หนึ่ง ล้านบาทมารับขวัญลูกชายน้องอาเธอร์วัยหนึ่งเดือน ทำเอาแฟนๆตกใจไปตามกัน พร้อมกับเกิดข้อสงสัยว่าคนที่นำเงินมามอบให้นั้น ไม่ใช่คนอื่นคนไกล แต่เป็นคนที่ทำงานกับบุ๋มปนัดดามาเป็นเวลานานนั่นเอง ซึ่งบุ๋มปนัดดาก็ได้เฉลยว่าผู้ใหญ่ใจดีคนดังกล่าวคือ คุณชายปราบเล่ง เจ้าของแบรนด์ที่อยู่คู่คนไทยมานานอย่างสบู่เบนเน็ต ที่หลายๆคนมักจะได้ยินประโยคคุ้นหูจากแม่บุ๋มว่า อะไรดีบุ๋มก็ว่าดี ที่บุ๋มเป็นพรีเซนเตอร์นั่นเอง ด้านคุณแม่ลูกสามก็ได้โพสต์ข้อความขอบคุณผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัว บุ๋มปนัดดา ที่มอบเงินจำนวนหนึ่งล้านบาทให้ พร้อมทั้งเอ่ยอย่างขบขันว่ามีทุนขอสาวแล้วลูก ขอขอบคุณคุณชายเจ้าของสบู่เบนเน็ตที่มอบเงินรับขวัญน้องอาเธอร์หนึ่งล้านบาท วงเล็บมีทุนขอสาวแล้วลูก งานนี้ชาวเน็ตก็ต่างเข้ามาแสดงความยินดีกันยกใหญ่ พร้อมกับยืนยันว่าสบู่เบนเน็ตนั้นมีคุณภาพดีจริง แฟนคลับบางคนที่เป็นลูกค้าตัวยงถึงกับบอกเลยว่าใช้แบรนด์ดังมากว่า สิบ ปีแล้ว ทางทีมข่าวขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจนจบนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดลูกกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ